ตลาดนี้ค่ะ ที่ว่า ตรงนี้
ส้มได้โทรหาแม่บ้างไหม
โทรค่ะโทรมาเมื่อวานนี้ก็โทรมา
อ๋อเขาว่าไงนะ
ก็เขาก็ว่า ก็ทำใจอยู่หมายความว่าก็จะทำให้ดีที่สุดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อกำลังใจน้องก็ ดีนะ
กำลังใจก็ดีอยู่แต่ก็มีมั่งคิดนิดๆเพราะรู้คู่ต่อสู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำกับข้าวไว้พรุ่งนี้กันแล้วก็ไอ้นี่ด้วยค่ะ
อ๋อ
ทางหลังสุดก็มี
อ๋อ ตอนนี้กำลังจะอ๋อกำลังทำกับข้าว รอเลี้ยง
เขาก็มีไปเที่ยวมาปีเขาได้เหรียญมา
โอลิมปิกพระเอก
โอลิมปิกต้องไป
อ๋อ
อันนี้คือแน่นี่ใช่ไหมเหรียญปัจจุบันน่ะ
ล่าสุดนี้
นี่คือเหรียญอะไร
อันนี้เหรียญ จาการ์ตาปี2018เหรอ
เหรียญล่าสุดน่าจะอยู่กับเขาที่เชียงใหม่อ่ะ เพราะเขาไม่ได้เอามาเก็บไว้เพราะไม่ได้ล่าสุด ที่ลูก
อันนี้ปออะไรครับเนี่ย
ยังเด็กยังไม่ได้ขึ้นอนุบาลเลยค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ครับแล้วน้องเนี่ย ทำไมถึงชอบในกีฬายกน้ำหนักเข้าวงการนี้ได้ตั้งแต่กี่ขวบครับ
ตั้งแต่11 ขวบอะค่ะ
น้องเป็นคนที่ไหน
น้องเป็นคนที่อำเภอไผ่สาลีค่ะจังหวัดนครสวรรค์
แล้ว ทำไมน้องถึง มาชื่นชอบกีฬายกน้ำหนักแล้วมาได้ไง
ก็คือว่า ทางโค้ชของนครสวรรค์เขามาดูทีนี้เขาก็มาถามว่าจะไปไหมน้องก็บอกว่าไปลองดูก็เลยไปลองดูค่ะ
แล้วแม่มี ตอนนั้นคิดยังไง
คิดยังไงก็อนุญาตให้ไปค่ะลองไปดูอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็กลับบ้าน เพราะเขายังเล็กอยู่เราก็ถามว่าห่วงไหมห่วงเพราะว่า น้องคือ ยังไงอะป.4 ป.5อะไรอย่างเงี้ย เราก็แต่อยากให้ไปดูว่าประสบการณ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอุปนิสัยน้องตอนนั้นเป็นยังไงเพราะว่า
อุปนิสัยเป็นเด็กที่เรียบร้อยนิสัยดี ก็มีเมื่องเกเรนิดหน่อย แต่มันก็เป็นไปตามวัยถูกไหมคะ นั่นนะคะ
แล้ว น้องไปแข่งโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกน้องไหม
มีอะไรอยากจะบอกน้องก็ให้ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะลูก เพื่อ ประเทศไทยเอาเหรียญกลับมาให้ได้
แม่ครับ
แม่รออยู่ คนไทยทั้งประเทศแล้วกันรอพี่น้องเยอะ จ้ะ
โอ้ยแม่ก็ไม่รู้ขนาดนั้น
ต้องใส่แว่นแล้วค่ะรุ่นเนี้ย นี่ค่ะ ที่เขาอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ แต่ที่ว่าที่ไปที่ไอ้นั่นน่ะ ล่าสุด ลูก